ขุมพลังและความสามารถทั้งหมดของฮิโซกะที่กล่าวกันว่าน่าเกรงขามมากที่สุดจะมีอะไรกันบ้างไปดูกัน กล่าวสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ย Anime Battle ก็พาทุกคนนะครับมาพบกับขุมพลังของฮิโซกะนะครับตัวละครที่มีความโรคจิตและก็ความต้องการเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับและเป็นตัวละครที่ทุกคนเนี่ยชอบกันมากๆเลยล่ะนะซึ่งเราเนี่ยก็จะได้รู้ว่าสเกลความสามารถของฮิโซกะเนี่ยมีอะไรบ้างขุมพลังต่างๆของเขาเนี่ยมันลึกลับและแข็งแกร่งมากเพียงใดวันนี้เนี่ยมาฟังไปพร้อมกับ Anime Battle กันดีกว่าครับแต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะเอาละครับมาเริ่มต้นกันที่ประวัติของฮิโซกะกันเล็กน้อยดีกว่านะครับฮิโซกะเนี่ยนะครับเดิมทีเนี่ยพวกเรารู้จักกันในนามมายากรนักล่าสังหารจากเรื่อง Hunter x Hunter ใช่ไหมล่ะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นชายที่เต็มไปด้วยปริศนานะครับตัวของฮิโซกะเนี่ยเขาชื่นชอบในการต่อสู้และปรารถนาที่จะได้เจอกับคู่ต่อกรนะครับที่มีฝีมืออยู่ในระดับเดียวกันหรือแข็งแกร่งกว่าตัวเองนั่นเองนะครับฮิโซกะเนี่ยปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในช่วงสอบ Hunter นะครับและครั้งที่2เนี่ยในตอนที่กอนกับคิรัวเริ่มฝึกเนนนะครับความสามารถและก็อาวุธพื้นฐานของฮิโซกะเนี่ยก็คือไพ่นะครับเป็นไพ่ธรรมดาทั่วไปนะแต่เขาเนี่ยส่งเนนเข้าไปนะครับไพ่นั้นเนี่ยจะมีความคงทนและก็ความคมมากๆนะครับซึ่งคมจนสามารถปาดคอศัตรูได้เลยแหละหรือใช้ตัดกระดูกได้ด้วยนะฮะความสามารถด้านเนนของเขาเนี่ยฮิโซกะเป็นผู้ใช้เนนด้านสายเปลี่ยนแปลงนะครับสายเปลี่ยนแปลงเนี่ยคืออะไรใช่ไหมล่ะครับสายเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะมีคุณสมบัติทางกายภาพของออร่าเนี่ยหรือมอบคุณสมบัติบางอย่างให้กับออร่านะครับเช่นความร้อนความยืดหยุ่นไฟฟ้าความเย็นและก็ความเหนียวเป็นต้นนะฮะซึ่งเนนสายเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเป็นเนนที่ต้องอาศัยจินตนาการและก็สภาพแวดล้อมเป็นตัวช่วยนะครับต่อมานะครับเป็นเทคนิคพื้นฐานเนี่ยที่ฮิโซกะมีนะครับซึ่งก็คือ4มหาวิถีแห่งการใช้เนนนะครับอันแรกเนี่ยก็จะเป็นทางด้านเทนนะครับซึ่งจะเป็นการหยุดออร่าไว้ในร่างกายนะซึ่งจะมีคุณสมบัติในการฟื้นฟูด้วยนะครับทำให้ร่างกายแข็งแกร่งด้วยในส่วนเซตสึเนี่ยก็จะเป็นการสูญสิ้นนะครับหรือดับพลังเนนนั่นเองซึ่งจริงๆนะครับประโยชน์ของเซตสึเนี่ยมีหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นการซ่อนออร่านะครับการพรางตัวการสะกดรอยซึ่งเหล่านี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นข้อดีของเซตสึเลยแหละต่อมานะครับก็จะเป็นเรนนะครับการปลดปล่อยออร่าเนี่ยแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีความแข็งแกร่งแล้วก็ทนทานสูงนะเอาจริงๆนะครับก็เรียกว่าเกาะเนนเนี่ยก็ไม่ผิดนะครับส่วนฮัตสึเนี่ยแน่นอนนะครับว่าเป็นไม้ตายหรือการนำออร่าเนี่ยมาปรับเปลี่ยนให้ตรงสายของตัวเองนะครับหรือที่ตัวเองเนี่ยจินตนาการขึ้นมาซึ่งฮิโซกะเนี่ยจินตนาการบันจี้กัมขึ้นมานะครับในส่วนต่อมานะครับจะเป็นเทคนิคขั้นสูงของการใช้เนนเนี่ยทั้ง4มหาวิถีทั้งหมดเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นทางด้านชูนะครับจะเป็นการประสานนะครับซึ่งเป็นเทคนิคการนำเทนเนี่ยมารวมใช้กับอุปกรณ์ที่ถืออยู่นะและแน่นอนว่าอุปกรณ์ที่ฮิโซกะถืออยู่เนี่ยคืออะไรทุกคนรู้ไหมครับก็คือไพ่นั่นแหละทำให้อุปกรณ์นั้นเนี่ยมีความแข็งแกร่งและก็ความคมเนี่ยค่อนข้างสูง ส่วนอินนะครับจะเป็นเทคนิคในการพราง ซึ่งจะเป็นเทคนิคขั้นสูงของเซตสึนะครับแน่นอนว่าสิ่งที่ฮิโซกะพรางได้ก็คือบันจี้กัมของเขาอีกทีหนึ่งนะครับเขาพรางบันจี้กัมเนี่ยไม่ให้คู่ต่อสู้เห็นก็ยังได้นะครับแต่ถ้าอยากเห็นเนี่ยก็คงต้องใช้เกียวนะครับเกียวเนี่ยจะเป็นการผนึกนะซึ่งจะเป็นเทคนิคขั้นสูงของเทนนะครับจะเป็นการรวมออร่าไว้ที่ตาเพื่อให้มองเห็นสิ่งที่ถูกพรางด้วยอินนั่นเองต่อมานะครับก็จะเป็นเอ็นนะซึ่งเอ็นเนี่ยจะเป็นรัศมีนะครับจะเป็นเทคนิคขั้นสูงของเลนซึ่งจะเป็นการแผ่ขยายออร่านะครับปกคลุมร่างกายให้มีรัศมีกว้างออกไปมากกว่าปกติทำให้สามารถรับรู้สิ่งที่เข้ามาในบริเวณขอบเขตของเอ็นได้อารมณ์เหมือนกลางอาณาเขตหรือรูมอะไรสักอย่างนะครับแต่ถ้าคนก้าวเข้ามาในเขตรัศมีเนี่ยก็จะสามารถจับสัมผัสนั้นได้นั่นเองซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเอ็นเนี่ยต้องเป็นผู้ที่ใช้เนนค่อนข้างขั้นสูงเลยทีเดียวถึงจะสามารถใช้ได้คล่องแคล่วนะและฮิโซกะเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ใช้เนนเนี่ยเรียกได้ว่าเซียนเลยแหละครับในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นทักษะรวมของเนนนะครับซึ่งก็คือโคนะครับจะเป็นเทคนิครวมหรือว่าการผสานในการใช้เทนเซสึเรนฮัตสึเงียวเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับโดยตรงนี้เนี่ยจะทำให้เข้าถึงจุดสูงสุดของท่าไม้ตายตัวเองได้นะในส่วนของเคนนะครับเคนเนี่ยจะเป็นการป้องกันแน่นอนว่าจะเป็นเทคนิคการประสานระหว่างเทนแล้วก็เลนเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับเป็นเสมือนกับการใช้โคคุมทั้งล่างนะเพื่อสามารถปกป้องร่างกายเนี่ยจากคู่ต่อสู้ที่โจมตีมาได้ซึ่งเอาง่ายๆนะครับจะเป็นเกราะคูณ2ที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะในส่วนเทคนิคสุดท้ายในการใช้เนนของฮิโซกะก็คือเรียวนะครับซึ่งเรียวเนี่ยจะเป็นการเคลื่อนย้ายออร่าเนี่ยไปตามส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อประยุกต์ใช้ในการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นทั้งรุกและรับนะครับตัวอย่างเช่นในขณะที่รับการจู่โจมนะครับเน้นในส่วนที่ป้องกันเนี่ยจะมารวมกันถึง 80% นะครับหลังจากนั้นถ้าหากจะโจมตีหรือว่าตอบโต้กลับไปเนี่ยเน้นจะถูกเคลื่อนย้ายกลับมาที่ลำตัวหรือว่าหมัดนะครับจากนั้นเนี่ยผู้ใช้ก็จะโจมตีศัตรูคืนไปทั้งหมดนั่นเองนะครับเอาละครับในส่วนต่อมาเนี่ยมาทำความรู้จักกับคำว่าบันจี้กัมของฮิโซกะดีกว่านะครับฮิโซกะเนี่ยอธิบายไว้ว่าบันจี้กัมของเขาเนี่ยมีความสามารถในการยืดหยุ่นนะครับซึ่งก็เป็นออร่าเนี่ยที่มีความสามารถในการยืดหยุ่นและก็เหนียวติดหนึบนะฮะและก็หนาอีกด้วยนะซึ่งจะใช้ในการโจมตีคู่ต่อสู้เนี่ยอยู่ในระยะไกลก็ดีใกล้ก็ดีนะฮะบันจี้กัมเนี่ยถูกจินตนาการขึ้นโดยตัวของฮิโซกะโดยตรงเลยนะครับเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบเคี้ยวหมากฝรั่งมากๆเลยแหละเขาก็เลยจินตนาการว่างั้นเอาไอ้นี่เนี่ยเป็นพลังต่อสู้ของตัวเองเลยดีกว่าในเมื่อมันก็เป็นความชอบของเราแล้วด้วยนะครับประมาณนี้นะฮิโซกะเนี่ยจึงได้จินตนาการมันขึ้นมาและทุกคนเนี่ยรู้ไหมครับว่าตัวของฮิโซกะเขาสามารถควบคุมตัวของบันจี้กัมหรือว่าออร่าบันจี้กัมของเขาเนี่ยได้ดั่งใจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของร่างกายเนี่ยเขาก็สามารถใช้บันจี้กัมได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นแขนขานิ้วมือหรืออวัยวะส่วนต่างๆนะครับก็ล้วนทำได้หมดเลยนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฮิโซกะนับว่าเป็นคนที่ฉลาดมากๆเลยนะครับเขาเนี่ยมีหัวมีความคิดในการประยุกต์ใช้บันจี้กัมเนี่ยได้อย่างดีเลยนะคือใครเนี่ยจะไปคิดนะครับว่า บันจี้กัมเนี่ยไอหมากฝรั่งหรือว่าออร่าหมากฝรั่งแค่เนี้ยมันสามารถใช้ประโยชน์ได้แบบอเนกประสงค์ขนาดนี้นะฮะยกพื้นยังทำได้ติดตัวคนก็ทำได้ทำเป็นยางก็ทำได้นะครับเรียกได้ว่าอเนกประสงค์หรือว่าแทบทุกอย่างเลยจริงๆนะคือสามารถปลอมแปลงเอกสารหรือว่าปลอมแปลงแม้กระทั่งอวัยวะร่างกายของตัวเองได้นะครับเรียกได้ว่าอเนกประสงค์จริงๆเลยทำได้ทุกอย่างอ่ะและสิ่งที่เซอร์ไพรส์เลยก็คือใช้บันจี้กัมเนี่ยป้องกันการต่อสู้หรือว่าการโจมตีของศัตรูเนี่ยได้ทุกมิติเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นปืนหมัดเตะต่อยมีดดาบนะครับกันได้หมดเลยแถมยังเซอร์ไพรส์เนี่ยกระเด้งกลับไปหาศัตรูอีกด้วยนะและอีกหนึ่งท่าไม้ตายเนี่ยที่เรียกได้ว่าขาดไม่ได้เลยก็คือ texture พิสดารนะครับซึ่งจะเป็นการใช้พลังจิตภาพของตัวเองเนี่ยเข้าไปในออร่านะครับสร้างภาพเสมือนไม่ว่าจะเป็นสิ่งของต่างๆเนี่ยสร้างมาได้หมดเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันคือการก๊อปปี้ที่เหมือนจริงมากๆอย่างที่ผมเล่าไปและทั้งหมดนี้เนี่ยจริงๆนะครับมันก็เป็นพลังที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับก็ไม่แปลกเลยที่ฮิโซกะเนี่ยมันอยากจะต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งพอๆกับมันนะครับเพราะว่ามันเนี่ยเก่งมากๆเลยนะคือเอาง่ายๆนะครับอยากให้ทุกคนที่แข็งแกร่งเนี่ยมาสู้กับตัวเองนะครับเหมือนเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็เหมือนจะเลี้ยงกรกับตัวของคิรัวเนี่ยไว้ต่อสู้ในอนาคตนะซึ่งใน phase ปัจจุบันนะครับก็เป็น phase สิ้นสุดแล้วก็ phase สุดท้ายก็คือเขาเนี่ยเข้าปะทะกับคูโรโร่นะครับหัวหน้าแก๊งแมงมุมนะและแน่นอนว่าผลที่ออกมาเนี่ยก็คือโดนเขาตบมานะฮะเกือบตุยเลยทีเดียวแหละซึ่งก็นับได้ว่าฮิโซกะเนี่ยแข็งแกร่งมากๆเลยแหละสามารถไล่ต้อนแก๊งแมงมุมหรือว่าหัวหน้าตัวของแก๊งแมงมุมเนี่ยจนเกือบจนมุมนะครับในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็พลิกแพลงมาเป็นคุโรโร่เนี่ยเป็นฝ่ายที่ชนะอยู่ดีนะซึ่งก็แน่นอนนะครับเล่นเล่เนี่ยก็ต้องเจอด้วยเล่เล่นเหลี่ยมเนี่ยก็ต้องเจอด้วยเหลี่ยมนะครับและสุดท้ายนะครับก็เป็นคุโรโร่เนี่ยที่เล่เหลี่ยมเนี่ยหนาเตอะกว่านั่นเองซึ่งเราเนี่ยก็ต้องยอมรับแล้วล่ะครับว่าฮิโซกะเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆนะครับและทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นความสามารถของฮิโซกะนะครับมายากรโรคจิตของเรานั่นเองนะหากน้องๆคนใดเนี่ยมีคำถามเกี่ยวกับฮิโซกะเนี่ยยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับซึ่งพี่เนี่ยจะไปอ่านอย่างแน่นอนนะครับและท้ายคลิปนี้เนี่ยหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย